สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าพี่น้อง เก็บภาพงามๆมาฝากพี่ฝากน้องพี่น้อง
ละแม่นว่าคุณนายแม่นว่าคุณนายท่านสาธุเด้อสาธุเด้อข้าสิย่อมือไหว้ละคุณผู้ทุกหยันสาธุเด้อข้าสิย่อมือไหว้คุณผู้ทุกหยันคุณอาจารย์คำพองขันแก้วนอสามผู้เพิ่นคำว่าตราสงสารผู้ที่ยันเพ่นทั้งละกองคนทั้งสิ้นอินพมฟ้าข้าถาออก
อันนี้เป็นละมุดกรอบเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่โอ้พันธุ์ดกอีหลีพี่น้อง โอ้โหจักสายพันธุ์หยังครับผม ไปซื้ออยู่ตลาดครับผม ไปซื้อกิ่ง ตอนมาแล้วพี่น้องมาปลูกพี่น้องได้ ปี 2 ปีเลยพี่น้อง ถือว่าดกพี่น้องโอ้ดกแห้งอีหลีพี่น้องนี่ ดกกากสากเลยพี่น้อง เก็บภาพละมุดกรอบมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้อง
อินพมฟ้าข้าถาออกมาประคองผู้ข้าละลำลองยายเทพ
ปลูกไว้ได้อพี่น้องเด้อครับผม ข้างหัวข้างสวนพี่น้องนี่
ท่อนไทยละทุกเราเทวาเทพท่อนไทยทุกเราเทวาเทวดาพังเมียนผู้แทนคนปันละประชันก็นี่ให้เสียงดีล้นเลือน
ดกอีหลีพี่น้องกากสากเลยพี่น้อง ละมุดกรอบพี่น้อง หน่วยใหญ่หน่วยหนักพี่น้องนี่ เก็บภาพงามๆครับผมปลูกไว้ต้นเดียวพี่น้องนี่
ล้นเลือนคำว่าเงิน80,000 หรือ 4,500 ให้มาปองซอยปองมาปกของหัวกินปัญญา
หน่วยดกเต็มต้นนี่ครับผมนี่ เก็บภาพละมุดกรอบมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เบิ่งในแง่ครับผมปลูกใส่หัวใส่สวนมาได้พี่น้องเด้อนี่ครับผมนี่พี่น้องดกกากสากพี่น้อง
มาปกครองหัวกินปัญญาอย่าได้ค่าทางอ่อนให้เลื่อนไหลคือน้ำเขาทำก็อย่าฆ่าก่อนแก่ง่ายเขา
ดกแห้งพี่น้อง อันนี้แค่หน่วยแค่เครื่องเดียวพี่น้อง
ทำก็อย่าฆ่าก่อนแก่ง่ายอยู่ทั้งหัวและซ้ายทั้งหน้าและหลังมาอยู่ข้างอย่าห่างวังหนีมา
อีกเครื่องนึงก็เก็บไปแล้วครับผมนี่ นี่ครับผมดกอีหลีพี่น้องนี่ ละมุดกรอบพี่น้องไปตาปลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่
อยู่ข้างอย่าห่างวังหนีคุณพระศรีไตโยหน่วยผู้ดังหามวลเรียนมาเด้อละแม่นน้ำเจ้า
ปลูกใส่หัวใส่สวนเลยครับผมนี่โอ้ดกอีหลีพี่น้องนี่ น้ำหนักดีหวานครับผมเนื้อหลายพี่น้อง
น้ำเจ้าอาจารย์ทุกวันบาทเดินก่อนอย่าได้ข้าขาละมาลำไว
ครับต้นกับบ่สูงดอกพี่น้องนี่ อันนี้ปลูกได้ปีกว่าแล้วพี่น้อง
ทุกกำละคุณแม่ธรณีไว
ปลูกได้ปีกว่าแล้วครับผมที่เขา
ทุกกำคุณแม่ธรณีมีได้ที่สักดาให้ซอยมาปกครองมาประคองเด้อแม่นผัวใส
2ปีพี่น้องแต่มันดก เก็บภาพละมุดกรอบครับผม งามๆมาฝากพี่ฝากน้องเนี่ยอยู่เนี่ยกินบ้านๆเฮาครับผม
ผัวใสเหลือคุณพ่อแม่เพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยโอ้